안녕하세요 เรามาเจอกันในข้อของการเปลี่ยนคำอุปสรรคนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนหน่วยนั่นเองเนาะสำหรับโจทย์ข้อนี้ค่ะเขาให้มาว่าจงเปลี่ยนหน่วยมวลโปรตอนนะคะ ที่มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเจ็ด มีหน่วยเป็นกิโลกรัมเนาะเพราะฉะนั้นกิโลนะคะก็คือค่า K เนาะกรัมก็คือค่า G มีค่าเป็นพิโคนะคะ จากตารางก็จะเป็นตัว P เนาะเป็น P ตัวเล็กนะคะ แล้วก็เป็นตัว G นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสำหรับข้อนี้เนี่ยเราก็ เอามาเขียนเป็นรูปตัวแปรเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ หนึ่งจุดหกคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็กิโลกรัมเปลี่ยนเป็นพิโคกรัมนะคะ ย้ำว่าเป็นตัว P ตัวเล็กเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราวาง หนึ่งจุดหกคูณสิบยกกำลังลบยี่สิบเจ็ด ไว้ ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาพิจารณาด้านหลังนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้นะคะเราก็จะได้ กิโลกรัมเท่ากับกี่พิโคกรัมนะคะ ก็ย้ายข้างเหมือนเดิมเลย เราก็จะได้เครื่องหมายคำถามนะคะ แล้วก็ ฝั่งที่ไม่เกี่ยวก็วางไว้นะคะ ตัวนี้จากคูณอยู่ก็โยกไปเป็นหารเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวนี้คือ พี จี หลังจากนั้นตัดตัว G ออกค่ะ เพราะมันเหมือนกันนะคะ เราอ่า เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลย กิโลนะคะ ถ้าเราทวนกันเนี่ยกิโลจะมีคำอุปสรรคก็คือ สิบ ยกกำลัง สามนะคะ ส่วนพิโคก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสิบสองนะคะ จากตารางที่ให้ไปข้างต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนเป็นเลขยกกำลังค่ะ เราก็จะได้ สิบ ยกกำลังสามหารด้วย สิบ ยกกำลังลบสิบสองนะคะ หลังจากนั้นทำยังไงต่อก็เหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีการเปลี่ยนหน่วยเนี่ยวิธีนี้จะค่อนข้างง่ายเนาะเพราะว่า มันมีรูปแบบเดิมๆนะคะ ใช้ทำทุกอย่างเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เครื่องหมายคำถามเท่ากับ สิบ ยกกำลังสามคูณด้วย สิบ ยกกำลัง สิบสองนะคะทำไมเป็น สิบสองคะครูฝนเพราะว่าเนื่องจากว่าตรงนี้เป็น สิบ ยกกำลังลบสิบสองนะคะ เมื่อเปลี่ยนจากหารไปเป็นคูณนะคะ ข้างบนก็เลยกลายเป็นบวกนั่นเอง เพราะฉะนั้นเครื่องหมายคำถามของเราก็จะได้คำตอบก็คือ สิบ ยกกำลัง สิบห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลย เราก็เอาสิ่งที่ เรายังไม่ได้คิดมาคิดให้เสร็จเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง ลบ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ดึง สิ่งที่เราคิดได้เมื่อกี้มาก็ดึงลงมาข้างล่างเลย ก็จะเป็น หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเจ็ด คูณด้วย สิบ กำลัง สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็จะได้ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง ลบ สิบสอง พิโคกรัมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ สี่ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือว่าวิธีการเปลี่ยนคำอุปสรรคเนี่ยเราต้องจำค่าเลขยกกำลังของเขาให้ได้ แล้วก็วางสมการให้เป็นย้ายข้างให้ถูกนะคะ เช่น สมมติว่าถ้าพจน์นี้มันคูณอยู่กับเครื่องหมายคำถาม เราต้องการเครื่องหมายคำถามเราก็โยกก้อนนี้ไป ห้ามโยกก้อนนี้นะ ก้อนนี้วางไว้ที่เดิมนะคะ แล้วก็ตัดสิ่งที่เป็นหน่วยฐานของเขาจริงๆนะคะ มันก็จะเหลือเลขคำอุปสรรคที่สามารถแปลงเป็นตัวเลขยกกำลังได้ หลังจากนั้นเราก็ใช้เงื่อนไข เลขกำลังทางคณิตศาสตร์เนาะเพื่อที่จะเอาคำตอบสุดท้ายออกมานั่นเองนะคะ ก็ส่วนข้อนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ น่าจะเจอกันในคลิปหัวข้ออื่นๆอีกนะคะอ่าสำหรับนี้ก็ขอบคุณค่ะ